สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับพวกเราค่ะ Ai Detailing นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมีการเปิดนะคะ ในส่วนของเล่ม Color Chart ค่ะ ให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ แต่เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาสักนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงสเปคนะคะ แล้วก็ตัวสีที่ฮิตหรือว่านิยมกันอยู่ตอนนี้สำหรับ Ai Ultimate Series เล่มตรงหน้านี้กันค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ในส่วนของคลิปหรือว่าวิดีโอนี้กันด้วยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามานะคะ ชมนะคะ ในส่วนของสีหรือว่า Color Chart ของเราที่อยู่ตรงหน้านี้กันนะคะ ค่ะต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ กับพวกเราค่ะ Ai Detailing นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมีในส่วนของการแนะนำนะคะ สีหรือว่า สติกเกอร์นะคะสำหรับ wrap รถนะคะ ของซีรีส์ Color Chart นะคะ รุ่น Ai Ultimate Series ค่ะ ค่ะพูดถึงนะคะเกี่ยวกับสเปคนะคะของตัวฟิล์มกันก่อนเลยสำหรับฟิล์มนะคะหรือสติกเกอร์นะคะ wrap รถที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ จะมีความหนา หนึ่งร้อย ไมครอนนะคะ มีกาวนะคะ ด้านกาวเป็นกาวรีมูฟค่ะ สามารถลอกออกได้ง่าย ไม่ทิ้งคราบกาว แล้วก็ไม่ทำลายสีรถนะคะ อีกหนึ่งเลยก็คือเทคโนโลยีของ Air Release นะคะ นั่นก็คือมีช่องระบายอากาศด้านหลังค่ะ ที่จะช่วยให้การทำงานนะคะ ติดตั้งหรือว่าติดแล้วเนี่ยติดง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะให้เข้ามาดูกันก่อนนะคะ ในส่วนของ Air Release นะคะ แล้วก็ด้านหลังกาวนะคะ ของตัวฟิล์มรุ่น Ai Ultimate Series นะคะ สำหรับสีที่เราจะให้ทุกคนชมในวันนี้นะคะ จะเป็นสี Glossy นะคะ Metallic นะคะ Tungsten Steel นะคะ ในส่วนของสีนะคะ ด้านหน้าจะมีแคปชีตค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อฟิล์มนะคะที่ อยู่ในเล่มนะคะ ส่วนด้านหลังกาวนะคะ จะเห็นว่าจะมีช่องตารางเล็กๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย ในส่วนนี้นะคะ เราจะเรียกว่าช่อง Air Release นะคะ หรือว่าช่องระบายอากาศค่ะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถติดตั้งงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในระหว่างรีดเนี่ย อากาศนะคะ จะไล่ผ่านช่องนะคะ หรือว่า liner ที่อยู่ตรงด้านกาวนี้นั่นเองค่ะ สำหรับตัวกาวที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นกาว รีมูฟ ค่ะ ซึ่งเป็นกาวนะคะที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยไม่ทิ้งคราบกาวบนผิวรถนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายสีรถนะคะ ระหว่างติดตั้งไปแล้วหรือว่ามีการดึงถอนการติดตั้งนะคะ ก็จะไม่มีการดึงหน้าแลกเกอร์ของรถออกมานะคะ ในส่วนของสีนะคะที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ จะมีสีค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ ตั้งแต่สีที่เป็นสี High Gloss นะคะ สี Glossy นะคะ สี Matte นะคะ รวมถึงสีขาวนะคะ ที่มีเฉดเหลือบต่างๆนะคะ รวมถึงอีกสีหนึ่งที่ฮิตกันมากๆก็คือสีแก้วหรือว่าสีอโนไดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Color Chart ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ Color Chart รูปเล่มของ Ai Ultimate Series นะคะ จะเป็นเล่มแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะมีชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็จะเขียนว่า Car Wrap Film นั่นเองค่ะ ส่วนสีนะคะจะเริ่มต้นที่สีโครมค่ะ สีจะมีเนื้อเงานะคะ ผิวเปลือกส้มน้อยมากค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นสีของซีรีส์ High Gloss นะคะ ที่มีความเงามากนะคะ ช่วยให้ติดไปแล้วเนี่ยรถสีรถเนี่ยโดดเด่นแน่นอนค่ะ ในส่วนของสี High Gloss นะคะ อีกสีหนึ่งที่แนะนำนะคะ นั่นคือสี Gloss High Glossy Midnight Blue นะคะ ตอนนี้เรามีสต็อกนะคะ สามารถสอบถามหรือว่า สั่งซื้อได้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เรายังมีสีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่กำลังฮิตกันมากๆในช่วงนี้นั่นคือสี High Glossy Volcanic Grey นะคะ จะเป็นสีเทาที่ออกนมนะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยถามหาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีซีรีส์ของสีที่เป็นสีซาตินนะคะ หรือว่าสีแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะคะ ทาง Color Chart รุ่นนี้ของเราเองก็มีสีนี้เช่นเดียวกันค่ะ สีของเล่มนี้นะคะจะมีมากกว่าร้อยเฉดสีนะคะ สำหรับซีรีส์ต่อมาค่ะ รุ่นนี้ก็ฮิตไม่แพ้กันนั่นก็คือสีแบบสี matte metallic นะคะ จะเป็นสี matte ที่ไม่ได้ matte จนด้านเกินไปค่ะ เราจะมี metallic นะคะ เพิ่มลูกเล่นนะคะ รับรองว่าติดตั้งไปแล้วเนี่ยรถเนี่ยสวยโดดเด่นแน่นอนค่ะ จะมีตั้งแต่สี silver นะคะ สี red สี rose red ค่ะ สีส้ม orange นะคะ หรือว่าจะเป็นสี gold สีแชมเปญนะคะ สีเขียว สี สีน้ำเงิน สีฟ้านะคะ สีม่วงค่ะ มีค่อนข้างหลากหลายเลย รวมถึงอีกหนึ่งสีนะคะ ที่ช่วงนี้ก็ฮิตไม่แพ้กัน นั่นก็คือสี matte metallic tungsten steel นะคะ สีนี้ค่ะ จะเป็นสีเทานะคะ ที่ติดออกมาแล้วเนี่ยจะสีค่อนข้างดุเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ซีรีส์ที่หลายๆคนนะคะ เป็นซีรีส์อมตะเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับซีรีส์ของ Glossy Metallic นะคะ สำหรับ Glossy Metallic นะคะ ของเรานะจะเป็นสีแก้วหรือว่าสีอโนไดซ์นะคะ ที่สวยมากๆ แล้วก็รับกับแสงไฟหรือแสงแดดได้เป็นอย่างดีนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่สี silver นะคะ สีแดงแก้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะที่เพื่อนๆหลายๆคนชอบมากนะคะ ติดไปแล้วเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีสีส้ม สีชมพูนะคะ สีชมพูบานเย็น รวมถึงอีกสีหนึ่งที่ติดไปแล้วสวยไม่แพ้กันนั่นก็คือสีทองนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าเหลือบเนี่ยสวยมากเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสำหรับติดรถกระบะตอนนี้ชอบมากนะคะ นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ สามารถเอาไปติดได้นะคะ ทั้งในส่วนของฝาเปิดกระโปรงท้ายนะคะ รวมถึงฝากระโปรงหน้าค่ะ สีนี้นะคะกำลังฮิตกันมากๆเลยค่ะ สีที่เป็น tungsten steel นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบ matte เราก็มีแบบเงาให้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังมีซีรีส์ของเฉดสีขาวนะคะ ที่มีเงานะคะ หรือว่ามีเหลือบนะคะ สีที่แตกต่างกันออกไปตั้งแต่สีน้ำเงินนะคะ สีเหลือบทองนะคะ สีเหลือบแดงค่ะ สีเหลือบม่วงนะคะ รวมถึงสีขาวมุกแบบเงานั่นก็มีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ที่เป็นสีขาวแบบด้านค่ะ แต่ก็ยังมีความเหลือบอยู่นะคะ เพิ่มออปชันให้ลูกค้าเข้าไปอีกค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการความแปลกใหม่นะคะ ที่ไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะ รวมถึงซีรีส์ของคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ก็มีด้วย ต่อมาค่ะจะเป็นซีรีส์ยอดฮิตเลยนะคะ สำหรับสี Luster นะคะ จะมีตั้งแต่ Luster Grey ค่ะ แล้วก็ Luster Black นะคะ สองสีนี้เป็นสีขายดีค่ะ จะเห็นว่าตัวสี metallic เม็ด metallic ของเขานะคะ จะละเอียดมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังจะมีสีนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ทุกคนนะคะ จะเรียกว่าสีเทาแลมโบค่ะ นั่นก็คือสี Nardo Grey นะคะ จะเป็นสีเงานะคะ สีเทาเงาที่เงามากๆนะคะ ติดไปแล้วเนี่ยรถสวยเงาวับแน่นอน อีกสีหนึ่งค่ะที่ตอนนี้นะคะ แนะนำมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่งโพสต์ไปเลยนะคะ เมื่อโพสต์ที่แล้ว ก็จะเป็นสีดำนะคะ Super Black ค่ะ นั่นก็คือสีดำเงาแบบเงากระจกนะคะ มีเทคโนโลยีพิเศษ นั่นก็คือมีเทคโนโลยี Self Healing นะคะ ที่จะช่วยสามารถลบรอยนะคะ ได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ สำหรับตัว Super Black นี้นะคะ เราจะมีเป็นแผ่น cab sheet รองรีดมาให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามนะคะ หรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทั้งซีรีส์ของ Ai Ultimate Series นะคะ Ai Premium Series KPMF HEXIS หรือว่า SOTT นะคะ รวมถึงในส่วนของเคปลาคาร์บอน ฟิล์มกรองแสงนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับอีก หนึ่งนะคะ ข่าวดีๆที่เราแนะนำนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ไม่ทันในการขอตัวอย่างนะคะ ในรอบที่แล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะสามารถขอเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ทักเข้ามาใน inbox นะคะ หรือว่า อ่า ตอบกลับในส่วนของ คอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์นะคะ คลิปไลฟ์สดนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเรานะคะ จะส่งเป็นตัวอย่างฟิล์มนะคะ เข้าไปให้ทดลองติดตั้งกันค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถสอบถามนะคะ ได้ทั้งช่องทาง Inbox นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ Line แอดของเราได้เลยนะคะ และสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ รวมถึง Facebook Fanpage ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีข่าวสารนะคะ แล้วก็ เรื่องราวดีๆเข้ามาอัปเดตให้กับทุกท่านเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ